วันนี้นะคะเราจะมาฝึกใช้ verb เอาเปรียบ เสียเปรียบ ได้เปรียบกันค่ะ มาเริ่มที่เอาเปรียบนะคะ เราใช้ take advantage of take advantage of ซึ่งสามารถตามมาด้วยคนหรือสิ่งของก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเห็นเพื่อนเราเนี่ยถูกเอาเปรียบนะคะเลยอยากจะเตือนเพื่อน เราสามารถพูดได้ว่า I think she's taking advantage of you. I think she's taking advantage of you. Take advantage เนี่ยนะคะยังสามารถใช้ในเชิงบวกได้เหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้อากาศดีมากนะคะ เราบอกว่าเฮ้ยอากาศดีขนาดนี้อย่าให้มันเสียโอกาสนะคะทำอะไรออกไปทำอะไรดีกว่า แล้วก็สามารถพูดได้ว่า The weather is so nice today. We should take advantage of it. The weather is so nice today. We should take advantage of it. มาดูที่ verb to เสียเปรียบบ้างค่ะ ถ้าเกิดว่าทีมเรากำลังเสียเปรียบอยู่นะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า Our team is at a disadvantage. Our team is at a disadvantage. สำหรับได้เปรียบนะคะ เราจะใช้ have an or the advantage over ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานในตำแหน่งที่เราสมัครเนี่ยมาเยอะแล้วนะคะ แน่นอนว่าเราก็จะได้เปรียบในการสมัครงาน As I have 5 years experience in this role, I have an advantage over other candidates นะคะ ก็สามารถพูดได้แบบนี้เลย คือเรามีเปรียบหรือได้เปรียบเนี่ยเหนือกว่าใครหรือว่าเหนือกว่าอะไร As I already know English, I have an advantage over the rest of the class นะคะ ก็รู้ภาษาอังกฤษแล้วนี่มันก็เหมือนกับได้เปรียบคนอื่น แล้วก็ไปได้เร็วกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ สรุปกันนะคะ เอาเปรียบนะคะเราใช้ take advantage of someone or something ถ้าเสียเปรียบนะคะ at a disadvantage ได้เปรียบนะคะ เราจะใช้ have an or the advantage over ใครค่ะ หรืออะไรนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบแบบนี้นะคะ หรือได้ความรู้ใหม่ๆนะคะ ก็ขอรูป thumbs up ด้วยนะคะ